ในคลิปนี้ก็จะมาสอนทำบั๊กหอกคาตาคุรินะครับแบบพุ่งโคตรไกลพุ่งเร็วด้วยนะครับพุ่งทีนี่มีข้ามเกาะกันเลยทีเดียวเชียวใครอยากรู้ก็ไปดูในคลิปกันได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเด้อ
เฮ้ย น้องๆ คนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆ พี่แนะนำร้านนี้เลยครับ l e s i c Shop ร้านบริการกด game pass map ต่างๆ ในราคาที่โคตรถูก ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่ 60 บาท แล้วยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆ นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ร้าน Easy Farm บริการรับฟาร์ม map Blox Fruits รับฟาร์มเวล รับฟาร์มไอเทมต่างๆ ภายในเกม แล้วยังมี ID ไก่ตันจำหน่ายอีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการกด game pass กดผลปีศาจ map King Legacy และ Blox Fruits รับกด game pass map All Star แล้วก็ยังมีบริการเติม Robux แบบ ID Pass และระบบ VIP Server ถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะก็อยู่กับผมเองครับ Sharky นะฮะและในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนทำบั๊กหอกนะครับก็ หอกก็เป็นหอกของคาตาคุริเล่มนี้เลยนะครับนี่ หาได้จาก เกาะโฮนเค้กในมิติกระจกนะครับตีคาตาคุริเอาก็ drop ยากอยู่แหละอ่ะ ผมก็ปลดล็อกแค่ skill Z นะครับนะอัพ stat ก็ตามนี้เลยก็จะเอาไปล่าค่าหัวด้วยนะครับเซตนี้ ผลแม่เหล็กหอกแล้วก็หมัดสายฟ้า V2 นี่ครับ อ่ะก็จะเอาหมัดสายฟ้ากับผลปีศาจทำ damage นะ ส่วนหอกเนี่ยเราจะเอาไว้พุ่งเฉยๆครับแบบ <laughs> บั๊กพุ่ง เป็นบั๊กของหอกนะครับผมก็เพิ่งรู้เมื่อวานเลยวิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวก็จะมาสอนในคลิปนี้นี่แหละ โอเค ก็ก่อนอื่นเลยให้เราเงยหน้านะครับเงยหน้า นะ <laughs> เงยหน้าสูงๆเข้าไว้ ปึ๊บ มันไม่พุ่งวะ มันพุ่งไกลมากนะบางครั้งพุ่งไกลบางครั้งพุ่งเร็วนะครับท่านผู้ชมครับ อ้าว ไม่ติด พอกูอัดคลิปปุ๊บพุ่งไม่ติดมันเป็นอะไรเนี่ย นี่ติดแล้วเห็นไหมเดี๋ยวมันจะพุ่งไกลขนาดนี้เลยนะครับ เอาใหม่ปุ๊บ รอบนี้ไม่ติดน่าจะเงยสูงไป เงยสูงไปก็ไม่ได้นะครับ เงยพอประมาณ อันนี้พุ่งใกล้จัง ปึ๊บ พอกูอัดคลิปไม่ติดให้เลยอะไรวะดิ แป๊บนี่โอ้โห พุ่งจากหน้าเกาะมาหลังเกาะกันเลยทีเดียวเชียว พุ่งกลับ เริ่มติดแล้วเว้ยเริ่มติดแล้วเว้ยอ่ะ ง่ายไหมทุกคนว่าง่ายไหมก็แค่เงยหน้าขึ้นไปแล้วก็พุ่งไปนะครับ นี่ เคลื่อนที่ไกลขนาดนี้เลยนะ แล้ว skill cooldown ก็ไวด้วยนะครับ ปึ๊บนี่โอ้โห บอกเลยบั๊กนี้มีประโยชน์แน่นอนนะครับเอาไว้ PVP โคตรตึง ซึ่งผมก็ไป PVP เจอบั๊กนี้นี่แหละเฮียแพ้ มันใช้สูตรนี้ครับพุ่งไปปุ๊บแล้วก็หมัดสายฟ้าเข้ามาแล้วก็ skill B ตอดผมไปเรื่อยๆจนกูตาย เดี๋ยวผมก็จะใช้ combo นี้แหละไปล่าค่าหัวในคลิปนี้นะครับ ทุกคนครับในมือถือก็ทำได้นะครับในมือถือก็ทำได้นะเดี๋ยวผมอัดคลิปมาลงไว้ให้ดูนะครับท่านผู้ชมครับ ในมือถือก็ทำได้ ก็แค่เงยหน้าขึ้นแล้วก็พุ่งหุยอันนี้พุ่งโคตรไกล อุ้ยโอ้โห เลยก่อเลยเว้ย เดี๋ยวไปดูคลิปในมือถือเลยนะ โอเคครับมาล่าค่าหัวกันเลยดีกว่านะครับอ้าวชิบหายโอ้ยอ๋อ คนไปตีเจ้ากัน ก็ว่าอยู่วาร์ปมาก่อนนี้แล้วคนหายไปไหนหมด เอ้า เจ้าอยู่ไหนกันหมดวะโอ้โห ไม่ได้ตีเจ้านี่หว่า ทำอะไรกันอยู่ครับนั่นเต็มเลย โอ้โหว้าวอยู่นี่กันเพียบเลยครับมา ได้เวลาเปิดศึก กับคนทั้งเซิร์ฟ มาแล้วครับ ฮอตมังกือก่อนเลยโอ้ย โตเข้าไปล่วงอีกหนึ่ง ลงไปช็อต skill B ยกขึ้นไปครับ ทุบด้วย skill V โอ้โห combo โคตรแรง ช็อตเข้าไปฮ่าฮ่า ตกน้ำตายเนี่ย ตกน้ำตาย ช็อตอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยกูจะตกน้ำตายเหรอเด้อ ยกขึ้นไปทำไมมันไม่ลอยขึ้นไปสักทีวะ ฮะ เออ เฮ้ยทำไมผมยกมันขึ้นไปแล้วมันไม่ขึ้นไปสักทีทำไมมันลอยแต่ในน้ำอะ งง เฮ้ยมันมีคนจะมาบวกเราว่ะ ตามไม่ทันหรอกพี่มีบัคหอกไอ้น้อง <laughs> บัคหอกก็พุ่งอย่างเร็วอะบอกเลย โอ้โหช็อตไม่โดน skill B ยกขึ้นไป ทุบต่อเกือบตายไปดิครับเกือบตายไปดิครับช็อต <laughs> ช็อตล่วงโคตรแม่นเลยกู ในเมื่อเรามีบัคหอกอยู่ก็ไม่มีใครตามเราทันครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับสำหรับบัคหอกก็บอกเลยว่าเป็นประโยชน์มากบัคหอกอันนี้ เอาไว้พุ่งนะครับ พุ่งไกลโคตรนี่พุ่งเร็วด้วย เอาไว้ล่าค่าหัวก็ดีนะครับแล้วก็เอาไว้หนีก็ดีเหมือนกันครับผมนะ combo ก็ง่ายๆเลยนะสำหรับใครที่จะเอาบัคหอกไปล่าค่าหัวสมมติศัตรูอยู่ไกลๆนะเราก็ไปแบบรวดเร็วเลยปึ๊บปึ๊บนี่ช็อต skill B ยกขึ้นไป นะ เราชาร์จจากระยะไกลได้เลยนะครับเห็นไหมจากตรงนี้ เขาตรงนู้นน่ะ แป๊บเดียวมาถึง โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า